สวัสดีค่ะ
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 อ่ะเป็นไงบ้างเดินทางมาเกินครึ่งเรื่องแล้ว
โอ้ว้าว
ดีใจ
เร็วเหมือนกันนะคะ เอาจริงๆ
จริงแป๊บเดียว EP เท่าไหร่ละ 11
EP 11 แล้ว
ก็
เร็วมากอะเร็วแบบเร็วมากๆเลยค่ะ
ก็เร็วเร็วมาก ตอนถ่ายนานนานตอนฉายแป๊บเดียว
ตอนออนนี่แป๊บเดียว
ใช
<laughs> แต่สนุกค่ะ
่
สนุกทุก EP เลย
ใช
แล้วก็
่
EP นี้ก็สนุกเป็นพิเศษเลยเนาะ
ใช่เพราะว่า EP นี้มีความพิเศษเพราะเราไปนี่กันไปแว่
ไปไหนคะ ไปไหนนะคะ
เร่
ไปแพร่
ไปแพร
อันนี้คือมุกใช่ไหม
่ เล่นทำอะไรตลกตลกไปแว่
ไปแพร่
ไปแพร่กันใช่เพราะว่าไปเขาเรียกว่าไงดีไปสืบสานวัฒนธรรมคือมันน่าจะเป็นอีกหนึ่งซอฟต์พาวเวอร์ในปิ่นภักดิ์ที่แบบแฟนๆแล้วก็ทุกคนที่ได้ดูซีรีส์เรื่องนี้น่าจะแบบ
ใช่ ไปตามรอยใช่ไหมคะ
ใช่เพราะว่าภาพสวยแล้วก็ กิจกรรมที่เราไปทำในซีรีส์ก็คือค่อนข้างที่จะเยอะมากทั้งอะไรนะทอผ้าสิ้น
อ่า ใช่
ทำโคม
โคน
โคมลูก
โคม
โคนทำทำไม เขินอ่ะไอคนเบค
โคม
โคมโคมโคม
โคม อันที่มันแบบ
โคมลอยโคมลอย
ใช่โคมรอ
อะไรอย่างนั้นอืมใช่
ใช่ แล้วก็ชุดสวยมาก
ชุดสวยมีอันนี้ด้วยมีรำด้วยแบบพื้นเมืองเลยล้านนาเลย
ๆ พี่ฟินล
ใช
ก็จะแต่
ำ
่
งชุดแบบชุดล้านนาเลยเนาะ
แต่งชุดล้านนาเลยแบบคนสมัยก่อนเลยสวยเลยทุกคนแต่งแบบ
สวยมากค่ะสวย
เพราะว่าเราสวยชุดมันส่งไง
ชุดส่งคนคนส่งอะไร
ส่งของ
จ้ะ
อาทิตย์ที่แล้วก็คือทะเลหวานเลยนะอาทิตย์ก่อนๆแล้ว
ค่ะ
ค่ะ
อาทิตย์นี้เรียกไง
หนูบอกแล้วว่าหลังจากนี้ก็ให้เตรียมใจเยอะ
มันจะมัน
ใครจับคะ ตำรวจ
มันมีคำขู่ปิดท้ายอะเนาะ
ๆ คุณอ้น
คุณอ้นไง
แต่เขาจะทำจริงหรือเปล่าก็อีกเรื่องหนึ่ง
แต่จริงๆพอใน
เดี๋ยว
ความรักมันไม่ใช่ความลับแล้วนะมันมีคนรู้หลาย
อาจจะต้องรอดู EP นี้ด้วยกันก่อนว่าแบบบางที
อืมแล้วค่อยตัดสินใจ
บางทีเราอย่าไปตัด่สินคนที่ผิวเผินอาจจะต้องรอก่อน
ใช
แล้วตับมันจะเริ่มพังหรือยังเพราะว่ามันแบบ
ให้อีกหนึ่ง EP ค่ะ
หลังจากนี้อาจจะเจ็บตับกันแล้วค่ะ
ใช่ วันนี้มาเก็บความสุขเยอะๆ เพราะหลังจากนี้
spoil ปะเนี่ย
เออ
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าคุณปิ่นไปที่ไหนก็ฮอตที่นั่นเลยนะ ขึ้นเหนือออกใจปุ๊บฮอตหมดยังไงดีเบกก
อืมเจ้าเมืองรา
อ๋
ี้
ม
อเป็นยังไงสิ
คอ เจ้าเมืองรามก็อาจจะมีการเข้าหา บ้าง
อืม
เออ
แต่อันนี้ไม่ยอมหรอกค่ะ
เออ เราจะปฏิเสธเขายังไงอ่ะคนเก่าก็ยังคาราคาซังอยู่เลยนะ
อ๋อคุณเกลือ
อ๋อหนูเหรอ หนูว่าคุณปิ่นเขาก็ชัดเจนในฉบับของเขาถ้าอะไรชอบืก็ชอบอะไรไม่ชอบก็จะบอกว่าไม่ชอบก็แบบ
อ ม อืม
แต่สุดท้ายเราก็อยากเป็นกำลังใจให้เขาทั้งสองคนทั้งคุณปิ่นแล้วก็ทั้งท่านหญิงอนินเลยก็อยากให้ฝ่าฟันความรักครั้งนี้ไปด้วยกัน
อืม
ใช่เพราะว่าหลังจากนี้มันอาจจะเจอ
มันจะเจ็บ
มันจะเจออะไรเยอะเยอะขึ้นแล้วก็
เจ็บเจ็บเจ็บหัวใจ
คนดูน่าจะแบบ
ตับพังไปเลย
นิดนึงค่ะ
เออเราต้องใช้ทิชชู่เยอะขนาดไหนต้องสั่งมารอไหม
เอาเยอะเพราะตอนเราดูก็
โห
น้ำตาไหลฉ่ำอยู่ค่ะ
ก็เยอะหลังจาก EP เนี้ย EP เนี้ยน่าจะแบบว้าวกับวัฒนธรรมความเหนือความอะไรแล้วแต่ EP เดี๋ยวน่าจะได้เห็นตอนท้ายแหละว่าแบบ
เรียกได้ว่าประโลมใจก่อนที่จะพาไป
อืม
เอาเลยเหรอพี่เริ่มเลย
เป็นอย่างเงี้ย
รอก่อนรอก่อน EP หน้าค่อยค่อย
อ๋ออ๋อเออเออเออ EP หน้าเดี๋ยวมาทำใหม่
เออ
วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งอีกปีหนึ่งที่ดูกับแฟนๆแบบเยอะมากๆเลย
ใช่วันนี้ก็มีโชว์มีอะไรด้วยที่แบบว่า
ใช่มีโชว์อะไรคะพี่ฟรีนตีลังกา
จ้ะ
น้องแม็กจะทำอะไรล่ะพี่ปิดตีลังกา
จ้ะ น้องเบคลอยมา
ใช่
เออน้องเบคลอยมา
เหมือนที่พูดมานั้นเลย
ใครจะเชื่อก็เชื่อเลย <laughs> ก็มีความพิเศษกว่าใครเพราะว่า
อ่า
นอกจากจะได้ดู EP นี้ด้วยกันแล้วก็ยังมีโชว์ที่แบบเราขนมาจากภาคเหนือเลยทั้งหมด เป็นความแบบ
ใช่
ความเหนือเหนือหมายถึงเหนือความคาดหมาย
เราจะมีช้างบนเวทีเหรอ
มีช้างบนเวทีไหม
ช้างมีแต่กระต่ายนี่จ้ะ
น่ารักแนะ
กระต่ายจ้ะ มีกระต่าย
อันนี้คืออะไร tie-in สินค้าหรือเปล่า
ไม่ได้ขายของเลยแต่ใส่สบายจ้ะ
เออ
เออ
ใส่สบายจริง
สบายแค่ไหน
ไม่รู้ต้องลองซื้อดูค่ะ
เออเห็นไหมล่ะ เก่งมาก
<laughs>
เออ อ่ะแล้วอ่ะ
ครับ
โชว์เหรอโชว์เอาพูดถึงโชว์ก่อนมีไม่ใช่แค่เราสอง
โชว์
เอาโชว์ที่เป็นเรื่องจริง
คนด้วย
ใช่
อ๋อพูดมาเมื่อกี้ไม่ได้เลยเลย
มีหลายคนนะคะมีพี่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 น้องๆใช่
มีพี่ๆในซีรีส์เลย
ใช่มาร่วมโชว์ด้วยค่ะก็แต่ละโชว์น่ารั่กมากเห็นตอนซ้อมก็คือแบบอืม
ใช อืมน่ารักน่ารักน่ารักหมดเลยมันจะแบบว่าเป็นความมาจอยๆมา
น่ารักอ่ะเออ
enjoy ด้วยกัน
ใช่ถ้ารู้จักเพลงก็ร้องตามได
ใช้่
แต่ถ้าไม่รู้จักก็
ทำเป็นว่าร้องเป็นจ้ะ
ดำน้ำไปก่อน
<laughs>
มี
ของหนูเหรอคะ
เรื่องจริงพี่ปิ่น
อ๋อเอาเรื่องจริง
เอาเรื่องจริงเหรอคะเออ
เอ่ม สาม
สามค่ะ
สามสามโชว์
สามโชว์
30 ชั่วโมงค่ะที่โชว์ก็อยู่ตรงนี้กัน จนหมดวันเลยอ๋อโอเคขอโทษค่ะ
สามสามเพลง
พูดเล่น สามเพลงสามโชว์มีโชว์คู่โชว์คู่แล้วก็โชว์เดี่ยว
ใช่ อ่า
จะมีเพลงที่แบบเพิ่งปล่อยล่าสุดหรือเปล่า
เพลงอะไรคะ
โอ้ยเราเพิ่งปล่อยเพลงไปนะ
อ๋อ
เพลงนี้ป่ะคะ
เกี่ยวก้อย
เอ้ย
เกี่ยวก้อย
นั่นแหละ
เพลงเกี่ยวก้อยหลอกเล่น
เพลงเกี่ยวก้อย
มีซี่มีอยู่แล้วเพราะว่าเราเพิ่งปล่อย MV ไปแล้วก็ไป่
ใช
โชว์บน T-Pop Stage ครั้งแรกด้วยก็
และเดี๋ยวมาโชว์ที่นี่อีกที่หนึ่งค่ะ
ทุกคนก็จะได้เห็นที่นี่เป็นครั้งแรกที่ทุกคนจะได้เห็นด้ว่ยตาเนื้อของทุกคนก็น่าจะแบบว่า
ใช
ตื่นเต้นเนาะ
ใช่
อืม
แล้วก็มีอะไรอีก
ฝาก MV แล้วกัน
เออฝาก MV ฝาก MV
เออ ฝาก MV
ฝาก MV ค่ะ ได้ดูกันยัง ถ้าดูกันแล้วก็ดูอีกรอบนึงก็ได้ค่ะ น้องเบคก็เปิดวนทุกวันเลยที่บ้าน
ใช่เป็นการปั่นวิวช่วยกันค่ะ
<laughs> ใช่
เอาฝากถึงแฟนๆที่แบบดูสตรีมมิ่งหรือว่าไม่ได้มาดูหน่อยสิ
อ่าใช
ไม่เป็น่ไรสตรีมมิ่งก็ enjoy กับเราได้เพราะว่า
ใช่กล้องจับทุก
ใช่คุณภาพดีแน่นอนค่ะ
part แน่นอนค่ะ ใช่ใช่ใช่
อ่าโอเค
มีพูดถึงว่า MV นิดนึงว่า MV มันแบบพาไป
ได้
ไหนที่ต่าง
อ๋อ
ใช่ค่ะมันไปในประเทศไทยนี่แหละที่แบบเราคิดว่าทุกคนน่าจะชอบศิลปะแล้วก็วัฒนธรรมของประเทศไทยทั้งแบบหนูรู้สึกว่าใครได้มาก็น่าจะ
อืม
enjoy ทั้งเรื่องอาหารสถานที่ท่องเที่ยวหรือพาหนะที่แบบตุกตุกก็มีแค่ไทยแลนด์หรือเปล่า
ใช่
only หรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่
อืม หนูรู้สึกว่าใครที่อาจจะเคยมา Thailand first time อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้ว่าจะไปไหนทำอะไรก็ดู MV แล้วก็ทำตามได้เลยนะ
อืมใช่
One day ก็คือมีความสุข
มีตั้งแต่เช้ายันกลางคืน
มากๆใช่ ตอนเช้าไปวัดเสร็จก็ไปนั่งตุกตุกแล้วค่อยไปกินข้าว
ไปกินข้าว
แล้วก็ขึ้นเรือ
ไปนวดแต่ก่อนแล้วก็ค่อยไปขึ้นเรือ
นวดนี่ชอบจริงๆเนาะ
เอ้าอยู่แล้ว
พวกเราด้วยไหมคะต้องเตรียมชุดมาเหมือนเราด้วยไหม
ใส่ชุด ใส่ก็ได้ค่ะใช่ถ้าไม่ดูเป็นการรบกวนก็จะชวนเธอ
อืม
มันจะมากัน
มารักกัน ถูกใจเธอมาตั้งนานห้ามกันหน่อย
เอ้ยลิขสิทธิ์ดิ
อ๋อเกินเจ็ดคำ
อ่ะถามนิดนึงเพิ่งไป ปารีสกันมา
ค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
สนุกมากเนาะปารีส
สนุกใช่ บรรยากาศดีมากค่ะ
อากาศดีแล้วก็ได้ไปเจออะไรที่ อะไรใหม่ๆที่เราไม่คิดว่าจะได้ไปแล้วก็ไม่คิดว่าเราจะไปยืนอยู่ตรงนั้นด้วยทั้ง่คู่ค่ะ
อืม ใช เป็นแบบ opportunity ที่ดีมากๆ แล้วก็ขอบคุณเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆ opportunity เลยค่ะ
ค่ะ
รู้ใช่ไหมว่ามีแฟนๆเขาบนกัน ว่าเราได้เจอกันแล้วเขาจะบนโหบนกันเยอะมาก
ก็แอบรู้มาบ้างแต่ว่าหมายถึงว่าเวลาที่ลงอะไรในโซเชียลอ่ะเราก็ลงด้วยความอยากลงจริงๆไม่ได้แบบจะแกล้งให้แบบไปทำตามที่บนหรืออะไรไม่มีเลยใช่
อืม <laughs>
แต่ว่าพอไปเห็นก็โอ้แต่ละคนก็บนกัน
เยอะอยู่นะแต่ละอย่าง
เยอะอยู่นะ
โอ้ทำจริงหรือเปล่า
อ่
ต้องเบคต้องตามไปเช็คแล้วแบบนี้
เหมือนจะเห็นว่าทำ
เหมือนเห็นอยู่เห็นอยู่ค่ะ
เพราะแฟนๆที่แบบถ่างทุกรูปที่แบบคนรอบตัวถ่ายเลยนะ เงานิดหน่อยเปรียบเทียบองศาเอาหมด
ตลก
เหมือนนักสืบ เดี๋ยวมันก็จะได้เห็นหมายถึงว่า เวลาที่มันอยากลงหรืออะไรอะไรเงี้ยใช่ใจเย็นๆ
ก็ จะลง ไม่ลงก็ไม่ลง
แต่ว่าทำลายแตกมากทำลายแตกแตนมากทั้งรูปทั้ง
ใช่
IG story
ลงก็เห็นไม่ลงก็ไม่เห็น
เบคทำไมใส่หน้ามัน
ไม่ ไม่เห็นไม่ได้แปลว่าไม่มี
เอ
เออ
อเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวรอดูเลย
แล้วถ้าอยากเห็นต้องทำไง
อยากเห็นก็ไม่ต้องทำยังไง
ถ้าเราอยากลงถ้าเราอยากลงเราก็
<laughs>
เออโอกาสมีโอกาสไหม
มีโอกาส
หากไม่ดูเป็นการรบกวน
ตอบยากจังเลยเปลี่ยนคำถามดีกว่า
แต่เขาบนกันเพิ่มนะ
อะไรนะคะ
บนกันเพิ่ม
เขาบนกันอีกเหรอคะ
บนบนบนอะไรคะ
เขาบนกันเพิ่มแล้วอยากเห็น รูปมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีรูปแค่นั้นค่ะ
มีคลิปแค่นั้นเหมือนกันค่ะ อืม อืมเม็ดเยอะมาก
คอมเมนต์จากทางบ้านนะคะบอกว่า
ค่ะ
ผมหน้ามาน่ารักมาก
โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะพอดีเพิ่งตัดมาใหม่เลยใช่ สำหรับที่นี่เลย
อืม
เดี๋ยวสักพักหนึ่งจะเลิกตัดละค่ะ
แล้วพรุ่งนี้
พรุ่งนี้หายแล้วค่ะ
เออ
ผมแบบ
อากาศมันเปลี่ยนอะเนาะผมมันก็อยาก
ใช่ ผมยาวแบบเสกได้ผมสั้นก็เสกได้เหมือนกัน
เออ
เหนื่อยหรือยัง
ไม่เหนื่อย
อ๋อโอเค
เบคเหนื่อยไหม
ไม่เหนื่อยเลย
คอมเมนต์อีกแล้วเหรอคะ
เนี่ย
ทางบ้านอีกแล้วเหรอคะ
เลย
SMS เหรอ
เม็ดเยอะจังคะ
เม็ด โอ
อันนี้คอมเมนต์จริงป่ะคะ
้ ว่า ว่าแต่เราเลยดิ
ถามเบครู้ยังว่า
เม็ดเยอะ
ใน แก้วมังกรอะมันมีงาใช่ไหม
มันมีงามันไม่มีงา
มันคืออะไรสีดำ
มันมีเม็ดสีดำดำ
อันนั้นคืออะไรงาหรือเม็ด
เม็ด มันไม่มีงา
ไม่มี ใครบอกหนูบ้าหรือเปล่า
พี่เนี่ยแหละ
เรารู้ตัวเมื่อไหร่ว่ามันไม่ใช่งา
แล้วเชื่อไปหมดเลย
เหมือนเห็นแฟนๆบอกอยู่ว่าไม่มีงาไม่มีงา
<laughs> แกล้งแกล้ง LL
นี่ไงแฟนๆเขาบอกว่าเม็ดเยอะพี่ฟรีนเป็นแก้วมังกรหรือเปล่า
เออ
ก็คือถ้าสมมติผ่าออกมาไม่มีสีขาวเลยมีแต่เม็ด
เบคเข้าใจว่า
หมายถึงหนูอะ
เออแต่เบคเข้าใจไหม
ว่าพี่ฟรีนเม็ดเยอะอะเหรอ
ตัวเองก็เม็ดเหมือนกันนั่นแหละโห เออ
เปล่านี่เปล่า เราเปล่า
มีอีกไหมคะคอมเมนต์ทางบ้าน
มีคอมเมนต์จากบ้านไหมคะ
หรอ
นี่หลีตาไม่งั้น
อ่ะถามดีกว่าการไปแฟชั่นครั้งนี้ก็เรียกว่าแบบเป็นความแบบฝันของพวกคุณสองคนมาก่อนเลยนะไม่อยากไป
ครับ
ก็ไม่คิดว่าจะแบบ
จะไปยืนตรงนั้นได้ไปอ่ยู่
ใช มันดูยิ่งใหญ่เนาะ
ตรงนั้นใช่ค่ะมัน
อืม
แล้วยืนแยกกันอยู่เลยนะ
มันยืมันเหมือนไปยืนอยู่ตรงแบบในคนที่แบบเขาระดับโลกกันทั้งหมดเลยคือแถว่หน้าของแบบ
ใช วงการบันเทิงของแบบ world เนาะวงการบันเทิงของ world เลย่อะ
วงการคืออยู่ตรงนั้น อืมใช เรายังรู้สึกว่าเราตัวเล็ก
ตัวเล็กตัวเล็กนิดเดียวเองแต่เราไปอยู่ตรงนั้นก็
มันตัวเล็กที่สุดเลยอย่างเงี้ย
เออ
อืม
เพราะฉันเป็นไก่เน่าเหรอ
ฉันเป็นไก่เน่าทุกทีเลย
อ่ะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือเราก็แบบไปงานแฟชั่นเยอะมากนะเป็นยังไงบ้างคะ
อืม ก็ดีใจค่ะดีใจที่ได้รับโอกาสหลายๆอย่าง
ใช่
เนาะในวงการก็ ลองทำอะไรเยอะขึ้นแล้วก็ได้ประสบการณ์ใหม่ๆอืม
ชอบเนาะชอบไปดูแบบ different design ความ unique ของดีไซเนอร์คนนั้นรู้สึกว่าสนุกสนุกมากค่ะ
ใช่ อะไรใหม่ๆอืม
inspire อะไรว่าเราบ้างคะไปมาแบบหลายงานแล้วนะในเรื่องของแฟชั่น inspire
อ่า สำหรับหนูอ่ะหนูรู้สึกว่ามันคืองานศิลปะชิ้นหนึ่งที่แบบเขาคิดมาอย่างดีมากๆในการที่จะแบบได้ออกมาโชว์สักครั้งหนึ่งหรือว่าได้ออกมาอย่างสมมติไปแฟชั่นหรือว่าสินค้าอะไรก็ตามที่เราจับอะค่ะเรารู้สึกว่าเออวันหนึ่งเราก็อยากทำอย่างนั้นได้เหมือนกันเราอยากเอาศิลปะความเป็นตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยออกมา
อืม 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 อ่า
presentation อย่างนั้นบ้างแต่ว่าก็
อืม
hopefully ค่ะ one day
อืม
อืม
สำหรับน้องเบคหนูชอบ story ของ เรื่องนั้นที่เขาจะ create
อืม
แต่ละดีไซน์แต่ละแบรนด์แต่ละแฟชั่นทุกๆทุกๆอย่างเขาจะมี story ของเขาที่เขาอยากสื่อสารออกมาผ่านเสื้อผ้าหน้าผมลุคทั้งหมดอะ
ใช่ อืม
ชอบดูมากๆแล้วรู้สึกว่าตาค้างแล้วว้าวทุกทุกทีอะแม้ว่าจะดูโชว์ไหน
จริง
อืม
อ่ะ เมื่อกี้มีการช่วงแรกมีการ present กางเกงเสื้อผ้านิดนึงมีค่ะ
มีขาย มีขายออนไลน์ด้วยค่ะ present
Inspiration มาจากอะไรลูก
inspire นี้เป็นเมืองเหนือเจ้า อันนี้ มีโคมด้วยเจ้า โคม
เห็นไหมอะ
โคมอีเจ้า นี่ โอ้ เยอะแยะเจ้า มีน้องสาสะด้วยนี่ เห็นก่อนนี้
ไหนอะน้องสาสางอยู่ไหน
นี่ นี่ งามก็เจ้า
น่ารัก
เออสมาร์ทเจ้า
แล้วเสื้อเสื้อเสื้อ
เสื้ออะเสื้อเป็นยังไง เป็นโคม เป็นงี้ เป็นงี้ ข้างหลังปักอย่างงี้ เอ้ย ไม่ใช่ปัก เอาสกรีน ผิด เป็น feel สกรีน
ใช่ก็จะเป็นเสื้อน่ารักน่ารัก
อ่า อะไรอย่างนั้น มีขายค่ะ ที่ถ้าสมมติว่าไม่สะดวกมาหน้างานก็สามารถค่ะ
Pre-order ใช
pre-order ได้ใน Line แอด
่ ก็มีอะไรเยอะแยะเลย
สำหรับ EP นี้ใช่ค่ะก็คือออกแบบใหม่เลยทุกๆ
Special special only one
special มาก เขาบอกว่าตุ๊กตาสะสะอันนี้ก็หมดแล้วเหมือนกันค่ะ
ใช่
เมื่อกี้ออกมากางเกงอาจจะหมดแล้ว
วันนั้น ใช่เหมือนของข้างหน้าหมดแล้วเมื่อกี้ที่แบบ
อ๋อเหรอ จริงเหรอ
ใช่ปะ
อ๋อ
โอ
แล้วสรุปทุกคนเปลี่ยนเป็นใส่กางเกงตัวนี้
มันฮอต้มันฮอต มีไซส์เลย
free size มั้งคะ
free size ค่ะ
free size ค่ะ free size free size
เราไม่เท่ากันนะลูก free size ของน้อง free size ของน้องเราไม่เท่ากันนะลูก
เดี๋ยวหนูเก็บเรื่องนี้ไว้
ไว้พิจารณา
ใช่ ใช่ค่ะใช่เดี๋ยวหนูบอกผู้บริหารให้เลยค่ะ
ไม่แล้วตอนเปิดโชว์ทุกคนใส่กางเกงตัวนี้
ใครบอกหนูลูก
แม่เขาบอกหมดแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าเขาเปลี่ยนใส่เลยตอนนี้
ใช่ใช่ไหมคะสรุปไม่มีใครใส่สักคน
ขอถามพี่ฟรีนหน่อยล่าสุดคือได้ไปกระทบไหล่ซุปตาของเมืองไทยน้องเกล
ใส่สบาย อ๋อ
เป็นไง
น้องน่ารัก
มันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงเล่ามา
น่ารักมากหนูแบบน่ารักมากน่ารักแบบ
แล้วนั่งข้างเขาด้วยนะ
คือแค่มองหน้าน้องก็น่ารักแล้วอ่ะแล้วน้องแบบเดินมาเล่นด้วยเขาหนูว่าเขาเป็นเพื่อนกับหนู
เขาเป็นเพื่อนกับเราหรือเขายอมเป็น
เขาหยิบอันนี้มาให้หนูเล่นด้วยใช่ใช่พวกหัวใจพวกอะไรที่โปรยในงานแล้วเขาก็เอามาให้เล่นแล้วก็แบบ โดดโดดโดดหนูก็ cheer up เก่งมากเกล
เขานั่งข้างๆเราด้วยนะ
ใช่น่ารักมากเลยอ่ะ
มันตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นสิคะก็แบบไม่กล้าจะแบบไปแบบ
ขอถ่ายรูปเขาเหรอ
ไปขอถ่ายรูปไปอะไรเงี้ยเกรงใจค่ะแต่ว่าก็แบบแค่มองก็ เข้าใจมากว่าทำไมถึงแบบมีคนแบบรักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องมากๆแล้วก็เป็นอีกหนึ่งคน อยากเป็นเพื่อนน้องเกล
อยากเป็นเพื่อนน้องเกล
ใช่
ใครอายุเยอะกว่ากัน
อืม
น้องเกลหรือน้องฟรีน
เป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกันเพื่อนกันกับน้องเกล
อายุเท่ากัน
อ่ะ3 ขวบ
เออ
3 ขวบจ้ะ
เออ
น่ารักเนาะ
เออ
แก้มชมพูแบบโอ้
อืม
อ๋อนี่ไงหนูอันนี้หนูมีหน้ามาเหมือนน้องเกล
แต่คุณต้อง twerk ได้เหมือนเกลนะ
twerk ได้เหมือนน้องเกล
โอ้ย
จะเขิน ตอนนี้เลยเหรอ
คู่กับเบกกี้ไงในฐานะรุ่นพี่สนิทกับน้องเกลมาก่อน
ให้ความสวยมันติดหนูบ้างได้ไหม
หนูสวยอยู่แล้ว
อ๋อโอเคค่ะ ถ้าเบกกี้ทำน้องฟรีนทำด้วย
อ่า
อ่า
มาแล้ววัดใจกันละวัดใจกันละ
<laughs> แกพูดว่าไม่ทำสิ
ไม่เอา
เราจะได้ไม่ต้องทำ
ไม่เอา
หน่อย twerk แบบสู้กับน้องเกลหน่อยอ่ะเพื่อนกัน
อะไรนะ
twerk เป็นเพื่อนน้องเกล อ่ะหลังแล้วก็แบบกระโดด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 
เก่งมาก
เออ
เป็นแฟนก็ต้องไปดูเอาเอง
เราเห็นอะไรไหมนะ
มันได้อะไร
อ่ะสุดท้ายให้ฝากให้แฟนๆติดตามหน่อยอีกโค้งสุดท้ายที่เหลือ
ครับ
เหลืออีกแค่
อีกแค่
ห้า EP หลังจากนี้ หูพอเราดูมาแล้วมันแอบแบบ
ใช่
อย่า spoil ดิ
หลังจากนี้มันหนักอะ
หนูไม่รู้เลยว่าแบบ เขาจะยิ้มได้อีกทีเมื่อไหร่อะ หลังจากนี้
ยากค่ะ
เพราะว่าเนื้อเรื่องถ้าคนที่อ่านนิยายหรือว่ารู้พล็อตเรื่องมาประมาณนึงมันจะแบบ ก็จะน่าจะเดาออกว่าจะเกิดขึ้นเกิดอะไรขึ้นหลังจากนี้ใช่ค่ะก็
อืม มันจะเป็นซีนใหญ่เหมือนกัน
ซีนใหญ่ทุก EP เลยเนาะหลังจากนี้
ใช่ใช่หลังจากนี้ซีนใหญ่ทุก EP สำคัญทุก EP
ไม่เป็นไร โอ้ชีวิตมันมีพรุ่งนี้เสมอ นั่นแหละก็
ไม่ห้ามเลย
มันมีแฟนเยอะมากให้เบคกี้ฝากหน่อย
ฝากเป็นกำลังใจก็ได้เนาะ
ฝากเป็นกำลังใจเหรอ
อืม
ใช่ inter fan เต็มเลยเนี่ยตอนเนี้ย
โอ
Okay, so today is the not the last, sorry.
้
<laughs> Today is the EP11, so let's say not middle, but a bit more than middle. Today we're gonna go to what is Phrae? Phrae.
แพร
We're going to Phrae.
่พูดได้แพร่
Yep, we're gonna Phrae.
จังหวัดแพร่
So it's a different setting, different scenery. I think you guys will really enjoy it. So if you guys can't make it, there is live streaming tickets, 850 baht. You can probably still buy it and enjoy the whole performance with us. So we have many shows, many things planned for you guys, and yeah, enjoy.
อืมพี่ได้ฝากไหมฝากภาษาเหนือ
ฝาก ฝากโอ้
ทำได
อีดอก้อะเหรอ
วสัน
ฝาก
ฝากแบบน้องเนยก็ได้นะท่าที่ไป
อ๋อฝากเหมือนน้อง
ฝากเป็นน้องเนยเสร็จแล้วหันไปทางเป็นน้องเกล
ขอเป็นตัวเอง <laughs> ได้ไหมคะโอเคก็ฝาก EP หลังจากนี้ละกันวันนี้ก็มาสนุกด้วยกันในความเป็นภาคเหนือก่อนสักหนึ่ง EP แล้วก็
มันเหนือตรงไหนอ่ะ
ฮะ
มันเหนือตรงไหนอ่ะ
วัน EP นี่ไง
ไม่พี่ฟรีนต้องพูดเหนือ
อ๋อเหรอ
อืม
น้องบอกพี่เปล่า
เออ พี่เปล่าเลยโอเค ต้องพูดว่าอะไรก็ฝากต้อยนะเจ้า
อ่า
EP นี้นะเจ้าก็มาม่วนนำกันเด้ออ้าย
อ่ะไปแล้วอ่อน
เป็นอีสานไปเลยอะไรประมาณนี้แล้วกันค่ะฝากต้อยเจ้า
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีจัดนักเจ้า
ขอบคุณครับ Thank you.
ลำออกไปเลยจ้า
นึงนะแป๊บนึงนะลูกน้องฟิน